แทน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 ตำราเล่มแรกในชีวิตมาแล้วนะคะทุกคนของ FIT U Academy นั่นเองนะคะ คอร์ส Young Entrepreneur บอกเลยว่าเป็นแบบ first official class ของตอยเลยนะคะตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เตรียมตัวเนี่ยเกือบเดือนเลยในการทำตำราเล่มนี้ออกมาให้ทุกๆคนนะคะ บอกเลยว่าสั่งสมทุกๆประสบการณ์ที่ทำธุรกิจมาตลอด 8 ปี แล้วก็เรียนรู้กับพัฒนาตัวเองเนี่ยมาทั้งชีวิตนะคะ เพื่อย่อยมาสอนต่อให้ทุกคนในคอร์ส Young Entrepreneur เนี่ยภายใน 4 สัปดาห์เท่านั้น แล้วก็การเรียนการสอนในคอร์สนี้นะคะ มันจะไม่ใช่แค่การเรียนจบคืนครูแน่นอนนะคะ เพราะว่าความตั้งใจของเรานะคะ คือเราต้องการเปลี่ยนดักแด้ให้เป็นผีเสื้อ เราต้องการให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถเรียนรู้เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้จริงนะคะ ดังนั้นเนี่ยการเรียนการสอนในคอร์สนี้นะคะ ตอยและทีมเนี่ยได้ออกแบบบนรากฐานขององค์4ก็คือประกอบไปด้วยจิตวิญญาณร่างกายอารมณ์สติปัญญานะคะ รับรองว่าถ้ามีครบองค์4แล้วเนี่ยการเรียนรู้ของเราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงไปยันระดับจิตใต้สำนึกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคอร์สนี้นะคะ นอกจากจะแชร์ประสบการณ์ know how tips ต่างๆ motivation ต่างๆ แล้วเนี่ยตอยยังสอดแทรก NLP coaching เข้าไปนะคะ ในแต่ละบทเรียนเพื่อให้คนเรียนทุกคนนะคะ ได้เปลี่ยนแปลงไปยันระดับจิตใต้สำนึก หรือสร้าง everlasting change ให้ก็อยากขอบคุณรุ่นทดลองทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสและก็เชื่อใจตอยและ FIT U Academy เนี่ยได้ launch หลักสูตรนี้นะคะ เพราะว่าเราต้องการทดลองจริงก่อนว่าสิ่งที่เราได้วางระบบการเรียนการสอนมาเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกคนได้จริงตามที่เราตั้งใจหรือเปล่านะคะ ก็ใครไม่ทันรุ่นนี้เนี่ยฝากติดตามไว้นะคะ อาจจะมีรุ่นต่อไปได้รับรองว่าทุกๆ ครั้งเนี่ยการเรียนรู้ของเราเนี่ยจะพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้ตอยด้วยนะ